สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมในรายการไก่แคสเกมครับ วันนี้มารีวิววุยก๊กครับ รีวิววุยก๊กนะ การจัดทัพของวุยก๊กหรือเซตนะผม อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะฮะ โอเคนะ โอเคครับ เรามาดูกันครับว่าวุยเป็นยังไงกัน มา สองตัวแรกนะที่จะขาดไม่ได้นะ คือวุยนะครับไอคือ เกมสามก๊กเนี่ยครับมันใส่ตัวละครได้ทั้งหมด6ตัวนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันใส่ได้5ตัว ถ้านับตัวหลักไปแล้วก็คือ5ตัวนั่นแหละนะ สองตัวแรกที่ผมจะเอาลงนั่นก็คือนี่ครับ support ครับผม แล้วก็ ตัวเพิ่มค่าความโกรธนะสองตัวนี้ต้องมีครับผม สองตัวนี้ต้องมีนะฮะในวุย โอเค ต่อมาเนี่ย ตัวที่จะยืนหน้าเนี่ย คือตัวนี้ครับ แหหัวตุ้นนะ คือแหหัวตุ้นเนี่ยมันเป็นตัวที่อึด แล้วก็ถ้าบวก6แล้วเนี่ย พี่แกเนี่ยเขาตีดูดเลือดด้วยฮะ ซึ่ง มันโหดครับ แต่ความโหดของพี่แกอีกอย่างคือ พี่แกเนี่ยลดค่าความโกรธได้ครับ โอเคนะ แล้วก็ขุนพลหลักที่6นะ ที่ต้องใส่เข้าไป ถ้ามีแหหัวตุ้นนะ ต้องใส่เตียวเลี้ยวครับ เตียวเลี้ยวเนี่ย มันจะตี ขุนพลที่มีค่าความโกรธน้อยเนี่ย แรงขึ้นครับ ถ้ามันคู่กับแหหัวตุ้นเนี่ยมันแรงมาก และอีกตัวที่ผมแนะนำเลยนะ โอเคนะ ก็ตัวนี้ครับ เตียงอุยฮะ เตียงอุยเนี่ย ultimate ของเขาเนี่ย หนึ่งเดียวขวางกั้นนะคือเขาจะพุ่งเข้าไปสับ monster นะอยู่เดียวเลยครับหนึ่งตัว แล้วก็มีโอกาสนะ ที่จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเจ็บง่าย นั่นคือโล่แตกหรือว่าเจาะเกราะนั่นแหละ เตียงอุยอ่ะมันเป็น monster ที่อึดด้วยนะ ถ้าเอาสามตัวเนี้ย มายืนน่ะ มันอึดมากนะผม โอเคนะ อันนี้เป็นเซตที่หนึ่งในความคิดผมนะ มาดูเซตที่สองกัน เซตที่สองเนี่ย ผมจะให้ เอาโจโฉมานะครับ โจโฉนะ แล้วก็แหหัวตุ้นครับ โอเคแหหัวตุ้นปุ๊บ เอา support มาอยู่แล้วครับ ก็จะกลายเป็น5ตัว อีกตัวเนี่ย ผมให้เป็นซูมาอี้ฮะ ที่ผมจัดอย่างเงี้ย เพราะว่า โจโฉเนี่ย มันเพิ่มค่าความโกรธมันเพิ่ม damage ให้ทีมได้ ซึ่งแฮร์หัวตุ้นเนี่ยมันตีแรงฮะ ส่วนซูมาอี้เนี่ยมันติดโซ่ได้นะทานติเขาได้ทานติเขาใช้ได้นะ หรือถ้ามีโอกาสติดเนี่ยเขาแรงนะครับผม โอเคนะ ก็จะเป็น6ตัวพอดี ส่วนเซตสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ยผมไปดูในเซิร์ฟจีนมาซึ่งเขาใช้กัน ผมดูมาคือเขาใช้กันนะแต่ไม่รู้ตอนนี้เขาใช้กันอยู่หรือเปล่านั่นคือแฮโหตุ้นยืนหน้า ถ้าผมเอาเตียวเลี้ยวเนี่ย ยืนหลังแฮโหตุ้นครับ แล้วก็ใช้2ตัวนี้เหมือนเดิมฮะ นะฮะ ก็จะกลายเป็น5ตัวอีกตัวเนี่ย เขาไม่ใช้เตียงอุยฮะเขาไม่ใช้ตัวนี้แล้วครับเขาใช้ซุนฮกฮะ ซุนฮกเนี่ยคือถ้าพี่แก ulti ได้เนี่ยหรือว่าถ้าพี่แกอัพมาเยอะๆแล้วเนี่ยพี่แกเขาจะซับเลือดให้เพื่อนด้วยแล้วก็ ลดเกราะด้วยนะครับซึ่งซุนฮกเนี่ยผมเห็นเขาใช้กันจุติแล้วเนี่ยโหดมากคือตัวแบกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเซตวุยครับซึ่งวุยเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ผมเห็นเซิร์ฟจีนเขาใช้อุยแกงกันด้วยนะ อันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปฮะ ว่า เขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าแต่ผมเห็นว่าอุยแกเขาก็ใช้กันเยอะนะแต่ซุนฮกมันน่าจะเยอะกว่า ซุนฮกกับเตียงอุยเนี่ยเยอะ โอเคฮะ ก็ ประมาณนี้ครับเซตวุย เดี๋ยวถ้า มีโอกาสผมจะมาดูให้ สอนการจัดเซตของทุกก๊กแล้วผมว่ามันจะเป็นยังไงกันอันนี้ผมเน้นเลยนะมันเป็นความคิดของผมนะครับ ถ้ามันไม่ถูกใจหรือว่าถ้ามันแบบฟังดูแล้วแบบมันดูไม่ work เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนได้ฮะแล้วแต่คนเลยฮะ โอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย